เติมพลังใจและดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายกับ Saint Mary Podcast. Tune in to Saint Mary Podcast, where we make health simple, human, and full of heart.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลจากคลินิกศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามนะคะ แต่สำคัญมากต่อสุขภาพนั่นก็คือ อุบัติเหตุเล็กน้อยที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อกระดูกหักต้องทำอย่างไร หลายครั้งที่เราเจออุบัติเหตุเล็กๆ เช่น หกล้ม สะดุด ข้อเท้าพลิก หรือชนกระแทกแรงๆ หลายคนคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย แต่จริงๆ แล้วนะคะ อาจมีภาวะกระดูกหักซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว สัญญาณที่บ่งบอกว่าควรระวังนะคะ เช่น มีอาการบวมมาก เจ็บจนขยับไม่ได้ ได้ยินเสียงกระดูกแตกหักตอนเกิดอุบัติเหตุ หรือมีรูปร่างผิดปกติ เช่น แขนขาเอียงงอ หากสงสัยว่ามีกระดูกหัก อย่าพยายามดัดหรือขยับแรงๆเองเด็ดขาด สิ่งที่เราควรทำคือ หนึ่ง คลึงอวัยวะด้วยไม้ดามหรือของแข็ง เพื่อป้องกันกระดูกเคลื่อนเพิ่ม สอง ประคบเย็นลดอาการบวม สาม ยกอวัยวะที่บาดเจ็บให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อลดการบวมค่ะ และ สี่ รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเอ็กซเรย์และรับการรักษาที่ถูกต้อง การรักษากระดูกหักจะขึ้นอยู่กับความรุนแรง บางกรณีเพียงแค่ใส่เฝือก พักฟื้น ก็เพียงพอแต่ในบางราย อาจจะต้องทำการผ่าตัดดามกระดูก เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ใกล้เคียงปกติที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือ ยิ่งรักษาเร็วโอกาสยิ่งหายดี และลดความเสี่ยงพิการถาวร ที่คลินิกกระดูกและข้อโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ จังหวัดนครราชสีมาของเรา มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ รวมถึงพยาบาลที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมเครื่องมือเอ็กซเรย์และการรักษาที่ครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเจออุบัติเหตุเล็กน้อยหรือบาดเจ็บรุนแรง อย่ามองข้าม รีบมาตรวจเพื่อความมั่นใจค่ะ เพราะสุขภาพของคุณสำคัญที่สุด ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์วันนี้นะคะ หากใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลินิกกระดูกและข้อโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ เรายินดีดูแลและให้คำปรึกษาเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูแลกายใส่ใจไปกับ Saint Mary Podcast เพราะเรารักท่าน